เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROX นะครับแล้วก็สำหรับใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปแนะนำเกี่ยวกับระบบการปลุกพลังนี่ทั้ง สี่ เมนูเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะยังงงกับไอ้เจ้าระบบตัวนี้อยู่นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับและสิ่งที่มันจะเพิ่มให้กับเราเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครของเราโหดขึ้นได้เยอะสักขนาดไหนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดทั้งหมดภายในคลิปนี้กันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ โดยสำหรับใครที่สนใจอยากจะเติมเงินเกม ROX ราคาถูกนะครับผมก็แนะนำเป็นร้านเติมเกม OverTopup ร้านนี้เลยท่านผู้ชมเพราะนอกจากจะเติมเกมในราคาที่ถูกแล้วเนี่ยเขาก็ยังสะดวกแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็เติมเกมกับเจ้าร้านนี้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็ได้เอาลิงก์ของเจ้าร้าน OverTopup ร้านนี้เนี่ยแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคท่านผู้ชมทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับโดยเรื่องของระบบการปลุกพลังเนี่ยท่านผู้ชมเขาจะมีเมนูย่อยทั้งหมดสี่เมนูนะครับซึ่งเจ้าเมนูพวกนี้เนี่ยมันก็คือระบบการอัปเกรดภายในเกมนะครับทั้งสี่รูปแบบนั่นเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดนะครับนี่การทำการ์ดก็มีนะฮะการ refine หรือว่าการตีบวกเนี่ยก็มีด้วยรวมไปถึงนะครับการ enchant นะฮะก็คือเจ้าออฟแมวนั่นเองท่านผู้ชมโดยเจ้าระบบการอัปเกรดทั้งสี่เมนูนี้เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของเงื่อนไขให้กับเรานะครับว่าถ้าเราเนี่ยผ่านเงื่อนไขที่เขากำหนดในแต่ละขั้นนะครับเขาก็จะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การอัปเกรดของแต่ละรูปแบบให้กับเราด้วยท่านผู้ชมโดยเริ่มต้นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของการปลุกพลังนะครับการอัปเกรดก่อนเลยกดปึ๋งเข้ามาแบบนี้นะครับโดยในส่วนของการปลุกพลังอัปเกรดเนี่ยเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของการอัพเลเวลอุปกรณ์นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก่อนก็แล้วกันก่อนที่จะมาดูกันนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนกดมาที่อุปกรณ์สวมใส่นะครับแล้วก็เลือกมาสักหนึ่งชิ้นอ่ะเดี๋ยวผมเอาเป็นเจ้าเสื้อวาคิลี่ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับการอัปเกรดเนี่ยก็คือเจ้าช่องนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมเขาจะเขียนคำว่าอัปเกรดนะครับซึ่งผมทำไปถึงเลเวลห้าสิบแล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการ refine ด้วยนี่การ refine เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะเพิ่มให้เราเป็นเปอร์เซ็นต์นะอ่ะอย่าลองดูอาวุธนะครับนี่การอัปเกรดเนี่ยมันจะเพิ่มให้เราเป็นหน่วยนะครับเป็นตัวเลขแบบนี้ส่วนการ refine เนี่ยจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ในส่วนการ enchant นะครับหรือว่าออฟแมวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบวกค่า stat ต่างๆให้กับเรานะครับทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่ผมบอกเอาไว้นะครับว่าถ้าเราทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดผ่านในแต่ละขั้นไปแล้วเนี่ยเขาจะมีเรื่องการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับการอัปเกรดของแต่ละรูปแบบเนี่ยให้กับเรานะครับซึ่งไอ้เจ้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี้เนี่ยก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่เราอัพไปแล้วตรงนี้เลยท่านผู้ชมอย่างเช่นนะครับการอัปเกรดขั้นแรกเนี่ยถ้าเราทำผ่านตามเงื่อนไขทั้งหมดนะครับเขาจะเพิ่มในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยบวกให้เราอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเจ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะบวกเพิ่มให้เราเนี่ยก็คือนี่เจ้าช่องนี้เลยท่านผู้ชมอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับที่เราใส่อยู่ในตัวเนี่ยเราทำอัปเกรดมาเท่าไหร่นะครับมันจะบวกในส่วนของการอัปเกรดตรงนี้เนี่ยแหละให้เราอีก สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้นเลยนะครับและในส่วนการ refine แล้วก็การ enchant เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับถ้าเราผ่านเงื่อนไขในแต่ละขั้นของเขาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะเพิ่มให้กับเรานะครับมันก็จะเอามาบวกให้กับอุปกรณ์ที่เราใส่อยู่ทุกชิ้นเลยนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับนี่กดเข้ามาที่หน้าปลุกพลังเหมือนเดิมนะครับมาเริ่มต้นเรามาดูในส่วนการอัปเกรดกันเลยโดยตอนนี้เนี่ยอัปเกรดของผมนะครับไปถึงขั้นที่สามแล้วท่านผู้ชมซึ่งเราไม่สามารถย้อนกลับไปดูได้แล้วนะว่าขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเขาให้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่เราเนี่ยดูได้ว่าตอนนี้ขั้นที่สามเราได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ขั้นต่อไปขั้นที่สี่นะครับเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งผมบอกท่านผู้ชมไว้เลยนะครับว่าขั้นที่หนึ่งได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขั้นที่สองได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สาม สามสิบนะครับก็คือมันจะเพิ่มให้เราทุก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเอาง่ายๆเลยนะฮะและทีนี้เนี่ยในการผ่านแต่ละขั้นนะครับเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างซึ่งตรงนี้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังงงกันอยู่นะครับอย่างเช่นนะครับในการผ่านขั้นที่สามเนี่ยเขาก็บอกเอาไว้นะครับว่าให้เราเนี่ยทำการอัปเกรดอุปกรณ์สวมใส่ของเรานะครับหกชิ้นขึ้นไปนะฮะให้เป็นถึงขั้นสามแล้วอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยการอัพขั้นสามมันก็จะมีเลเวลไม่เหมือนกันด้วยนะครับอย่างเช่นนะฮะอุปกรณ์ประเภทอาวุธเนี่ยการถึงขั้นสามก็คือต้องเป็นเลเวลหนึ่งร้อยบวกขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นชุดเกราะเนี่ยก็จะเป็นเลเวลห้าสิบบวกหรือถ้าเป็นพวกเครื่องประดับเนี่ยแค่เลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปก็เป็นขั้นสามเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะอัพอาวุธหรือว่าชุดเกราะหรือว่าประดับนะครับรวมๆกันแล้วเนี่ยให้มันผ่านเกณฑ์ที่เขากำหนดหกชิ้นขึ้นไปนะครับเพราะว่าอุปกรณ์สวมใส่ทั้งตัวของเราเนี่ยมันก็ตามรูปเลยท่านผู้ชมมันมีทั้งหมดแปดชิ้นนะครับก็จะมีเครื่องประดับสามชิ้นแล้วก็ชุดสวมใส่สองชิ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธอีกสองชิ้นด้วยโดยในส่วนของอาวุธเนี่ยมันก็จะมีประเด็นอยู่นิดนึงนะครับก็คือบางคนเนี่ยอาจจะใส่เป็นอาวุธสองมือนะฮะแต่บางคนเนี่ยอาจจะใส่เป็นอาวุธมือเดียวสองชิ้นนะครับซึ่งผมบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าถ้าเป็นอาวุธประเภทสองมือเนี่ยต่อให้มันมีแค่ชิ้นเดียวนะท่านผู้ชมแต่ถ้าเราทำการอัปเกรดไปแล้วเนี่ยมันจะให้เราเทียบเท่ากับสองชิ้นเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นคาถาสองมือนะครับซึ่งมันใช้อาวุธแค่ชิ้นเดียวอยู่แล้วแล้วเราอัปเกรดเจ้าคาถาตัวนั้นไปถึงเลเวลร้อยแล้วเนี่ยท่านผู้ชมในส่วนของค่าอัปเกรดหน้านี้นะครับมันก็จะให้กับเราเนี่ยเท่ากับอาวุธสองชิ้นไปเลยนะครับอ่ะโอเคในส่วนการอัปเกรดนะครับก็จะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูอันต่อไปนะครับก็คือ Op Mail นี่ Enchant นะครับซึ่งในส่วนการ Enchant เนี่ยตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำเลยนะผู้ชมตั้งใจไว้ว่าจะทำเป็นอันหลังสุดเลยเพราะว่าเปลืองเงินเยอะนะครับแต่ว่าในส่วนของเงื่อนไขแล้วก็รางวัลเอฟเฟกเนี่ยก็จะได้เหมือนกันเลยนะผู้ชมเขาก็จะมีกำหนดนะครับว่าขั้นหนึ่งถ้าเราจะเปิดใช้ได้เนี่ยเราต้องมีเลเวล Enchant อุปกรณ์สองชิ้นขึ้นไปนะครับถึงระดับสิบแปดบวกซึ่งบอกเลยว่าจะเป็นชิ้นไหนก็ได้นะครับในแปดส่วนเนี้ยให้มันครบสองชิ้นนะครับเลเวลสิบแปดบวกเราก็จะได้เอฟเฟกต์ Enchant สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนั่นเองนะผู้ชมทีนี้ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนการ refine กันบ้างดีกว่าซึ่งผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าการ refine เนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นอะไรที่โคตรยากเลยนะฮะเพราะว่าแค่ขั้นหนึ่งของเขาเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้ขั้นเริ่มต้นเลยนะ เขาบอกว่าเราเนี่ยต้อง refine อุปกรณ์นะครับสองชิ้นให้ถึงระดับบวกหกบอกเลยท่านผู้ชมแค่บวกสี่ก็โคตรยากแล้วนะฮะโอ้โหนี่เอาบวกหก สองชิ้นเลยนะครับแล้วท่านผู้ชมลองคิดดูนะว่าตั้งแต่บวกสี่ขึ้นไปถ้าไม่ติดเนี่ยมันมีโอกาสที่ของจะแตกด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ของเนี่ยจะลดระดับลงไปด้วยแล้วนี่แค่ขั้นแรกนะท่านผู้ชมได้เอฟเฟกต์ refine สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาบวกหก สองชิ้นแล้วลองมาดูขั้นสองกันนะครับนี่โอ้โห refine อุปกรณ์สี่ชิ้นถึงบวกเจ็ดโอ้แม่เจ้าอย่างนี้สายฟรีน่าจะยากเลยนะฮะโอ้โหเป็นอะไรที่เถื่อนมากอ่ะโอเคแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมตั้งใจจะทำคลิปตีบวกหกอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าถ้าผมตีบวกติดสักสองชิ้นเนี่ยค่า refine ของผมที่มันเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยท่านผู้ชมมันจะทำให้เราเนี่ยตี monster แรงขึ้นเยอะสักขนาดไหนนะครับทีนี้ต่อมาอันสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของระบบการ์ดนั่นเองซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เอ่อไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะครับเพราะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นกับเอ่อระบบการ์ดนะครับที่มันแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับโดยเจ้ากลุ่มการ์ดพวกนี้เนี่ยท่านผู้ชมนี่อ่ะเปิดขึ้นมาดูนะครับมันมีเยอะมากเห็นป่ะโอ้โหเป็น สิบ ยี่สิบ กลุ่มเลยนะครับโดยแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ใช้จำนวนการ์ดไม่เหมือนกันด้วยนะครับนี่อ่ะอย่างเช่นกรอบบินนะครับนี่ไหนดูซิปึ๊บอ่าอันนี้ใช้น้อยหน่อยท่านผู้ชมหรือบางอันที่ใช้เยอะๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับนี่โอ้โห โคตรเยอะซึ่งเจ้าระบบตัวนี้เนี่ยก็คือการที่เรานะครับเอาการ์ดที่เรามีอยู่เนี่ยแหละยัดเข้ามาในสมุดตัวนี้นะครับซึ่งเราสามารถถอดเข้าหรือถอดออกจากเจ้าระบบตัวนี้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเรื่องของการเอาการ์ดมายัดสมุดแบบนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับก็ให้เราเปิดในส่วนของความคืบหน้าขึ้นมาเลยท่านผู้ชมนี่เขาก็จะมีบอกนะครับว่าถ้าเราเอาการ์ดยัดเข้ามาในกลุ่มนี้จนได้คะแนนตามที่เขากำหนดเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์โบนัสอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยห้าคะแนนก็จะได้เป็นเอ่อโบนัส damage ธาตุไฟ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีกันธาตุไฟอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยมันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะครับจนไปถึงโอ้โหห้าสิบคะแนนนะผู้ชมโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กันธาตุไฟอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้แหละเพื่อนๆหลายคนน่าจะสงสัยกันนะครับบอกโหพี่เดี๋ยวนะห้าสิบคะแนนแต่ว่าช่องใส่การ์ดมันมีไม่ถึงไม่ใช่เหรอวะแล้วจะไปเอาคะแนนมาจากไหนห้าสิบคะแนนเนี่ยมันใส่ซ้ำกันได้หรือเปล่านะฮะซึ่งผมบอกเลยว่ามันใส่ซ้ำไม่ได้นะช่องแต่ละช่องเนี่ยใส่การ์ดได้แค่ใบเดียวนะครับโดยเรื่องของคะแนนเนี่ยก็ง่ายๆเลยท่านผู้ชมให้ลองกดเข้ามาสักใบหนึ่งนะครับนี่อ่ะสมมุติว่าเป็นเจ้าตัวนี้ก็ได้ปึ๋งเขาก็จะมีบอกนะครับว่าค่าสะสมใบนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งคะแนนนะครับนี่ใบนี้ก็น่าจะหนึ่งคะแนนเหมือนกันส่วนเจ้าการ์ดสีขาวตัวนี้ผมใส่มาแล้วนะครับก็หนึ่งคะแนนเหมือนกันเลยท่านผู้ชมทีนี้พอมาดูในส่วนของการ์ดบอสนะครับนี่โอ้โหกลุ่มนี้มีให้ใส่การ์ดบอสหลายใบเลยนะครับนี่ลองดูการ์ดบอสเนี่ยเขาบอกว่าใส่ใบหนึ่งได้ค่าสะสมห้าคะแนนเลยนะครับทีนี้เพื่อนๆพอจะนึกออกไหมว่าถ้าเราใส่รวมๆแล้วเนี่ยคะแนนมันก็ครบห้าสิบคะแนนได้อยู่แล้วนะครับโดยในส่วนของกลุ่มพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับว่า สายอาชีพที่เราเล่นเนี่ยเราจะเน้น stat ไปในทิศทางไหนนะครับอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยที่เปิดให้ดูไปก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีธาตุไฟนะครับฉะนั้นแล้วอาชีพที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นพวกอาชีพที่มี skill โจมตีเป็นธาตุไฟอย่างเช่นพวก wizard นะครับหรือว่าจะเป็นแบบอื่นเนี่ยก็มีเหมือนกันนะผู้ชมอ่ะสมมติเอาอันนี้ก็ได้กดปึ๊บแล้วก็ไหนลองย่อลงมาดูซิ อันนี้เนี่ยจะใส่การ์ดได้ทั้งหมด เจ็ด ใบนะครับ แล้วก็สำหรับค่า stat ที่มันจะเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นเจาะเกราะเวทท่านผู้ชม สอง คะแนนเนี่ยได้เจาะเกราะมา ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ ห้า คะแนนเนี่ยได้มา สี่สิบแปด แต้มเลยนะครับ ซึ่งค่า stat ตัวไหนที่เราทำสำเร็จและได้รับมาใช้งานแล้วเนี่ย มันจะมีตุ่มเขียวๆขึ้นที่ด้านหน้านะครับ นี่ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชม คะแนนสะสมตอนนี้มี สาม แต้มนะครับ ผมเนี่ยก็ได้เจาะเกราะเวทมา ยี่สิบสี่ หน่วย หรือว่านะครับยังมีช่องอื่นอีกนะฮะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนี่ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมได้เด็กบวกมาอีก สี่ แต้มนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถดูรวมๆได้ที่ด้านบนเลยนะครับ ภาพรวมปั๊บเขาให้ว่าตอนนี้เนี่ยในสมุดการ์ดทั้งหมดนะครับ เรายัดได้ค่า stat อะไรมาบ้างแล้วนะครับ มันก็จะมารวมให้เราอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยท่านผู้ชม ซึ่งผมบอกเลยนะฮะว่าในส่วนนี้เนี่ยถ้าเราสะสมไว้เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเราค่อนข้างเก่งขึ้นมากเลยนะครับ อ่ะโอเค โดยรวมนะครับก็จะประมาณนี้นี่แหละในส่วนของการปลุกพลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการสะสมการ์ดด้วยท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิป แล้วก็ช่วยกันนะครับ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อน สวัสดีครับผม